สวัสดีครับ ชื่อนนท์ธนบัตรและเหรียญสะสมนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาพูดถึงเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2525 แบบพระเศียรใหญ่นะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้แต่นักสะสมเขารู้ดี ว่าเหรียญนี้ไม่ได้ผลิตขึ้นในปีพ.ศ. 2525 เพียงปีเดียว มีการผลิตถึง 5 ปีพ.ศ. ด้วยกัน คือพ.ศ. 2525 2526 2527 2528 และ 2529 แต่เป็นบล็อกเดียวกัน คือบล็อกปีพ.ศ. 2525 ผมเชื่อว่าหลายท่านมีเหรียญนี้เก็บไว้อยู่ที่บ้าน ถ้าท่านอยากรู้ว่าเหรียญที่ท่านมีอยู่ ผลิตขึ้นในปีพ.ศ. ใด ดูอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ เหรียญอาจจะไม่ค่อยสวยต้องขออภัยนะครับ ให้ดูที่ใต้คำว่าบาทเหนือคำว่าประเทศไทย ตรงที่ลูกศรชี้อยู่นะครับ จะมีตรานกวายุภักษ์ และในตรานกวายุภักษ์จะมีโค้ดเป็นเลขไทยซ่อนอยู่ ตัวอย่างเช่นเหรียญนี้มีโค้ด29ก็แสดงว่าเหรียญนี้ผลิตขึ้นในปีพ.ศ. 2529 จำนวนการผลิตนะครับ ปีพ.ศ. 2525 ผลิต 500,000 เหรียญ 2526 ผลิต 100,000 เหรียญ 2527 700,000 เหรียญ แต่นักสะสมเขามองว่าโค้ดปีพ.ศ. 2527 เป็นปีที่หายากที่สุด พ.ศ. 2528 17,911,000 เหรียญ ซึ่งถือว่าเยอะมากเลยนะครับ พ.ศ. 2529 7,201,000 เหรียญ นี่ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2525 แบบพระเศียรใหญ่ ท่านที่มีเหรียญนี้อยู่ที่บ้านก็อย่าลืมเอาออกมาเช็คดูกันนะครับ ว่าเหรียญที่ท่านมีอยู่เป็นโค้ดปีพ.ศ. อะไร และอย่าลืมช่วยกดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ คงต้องจบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ